สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเปิดศูนย์บริการร่วมในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและลดขั้นตอนของทางราชการ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการหรือกพร.ร่วมกับบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดจัดตั้งศูนย์บริการร่วมหรือ G-Point ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โซนจิวเวลรี่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการให้บริการส่วนราชการเช่นการติดต่อด้านประกันสังคม จัดหางานและการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างชาติงานทะเบียนราษฎร์เช่นการให้บริการทำบัตรประชาชนต่อใบอนุญาตใบขับขี่และงานเปลี่ยนใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีตู้ให้บริการข้อมูลประชาชนผ่านบัตรประชาชนโดยผู้ใช้บริการสามารถรู้ถึงข้อมูลส่วนบุคคลสวัสดิการและสุขภาพด้านสาธารณสุขและสามารถสั่งปริ้นใบข้อมูลดังกล่าวได้ทันทีทั้งนี้นะครับการบริการดังกล่าวเพื่อเพิ่มความสะดวกและลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการ สำหรับศูนย์บริการร่วมจะเปิดให้ประชาชนใช้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.จะขยายศูนย์บริการร่วมหรือ G-Point ไปในทุกจังหวัดและสถานที่สำคัญให้บริการประชาชน